สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ oBuBuo Channel กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปแสดงวิธีการทำ No Damage Boss Mode Abyss ไปนะครับ เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็เห็นด้วยเพราะว่าเป็นการคิดว่าไปยืนในจุดที่บอสตีไม่ถึงอาจจะไม่ได้เป็นการทำผิดอะไร ส่วนบางคนเนี่ยก็มองว่าเป็นการใช้บั๊กเพื่อหาผลประโยชน์จากเกมนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะขอมาทำคลิปแจ้งเตือนจุดบั๊กต่างๆของบอสต่างๆนะครับ เพื่อจะไม่ให้เพื่อนๆไปทำตามนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เพจผมเนี่ยช่อง YouTube ของผมเนี่ยจะมีคนติดตามถึง 500 คนแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ แล้ววันนี้จะมีบอสตัวไหนบ้างที่มันมีจุดบั๊กบอสอะไรบ้างเนี่ย ผมมาทำให้เพื่อนๆดูเพื่อที่จะไม่ต้องไปทำตามนะครับ เพราะมันมีโอกาสโดนแบนสูงนะครับเพื่อนๆ เราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องบอกว่าการกระทำในคลิปเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะโดนแบนหรือเปล่า ผมจึงขอปิดเลข UID แล้วก็ชื่อของผมไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ส่วนการจะทำหรือไม่ทำตามเนี่ยเพื่อนๆใช้วิจารณญาณของตัวเองนะ อันนี้ผมมาแจ้งเตือนเฉยๆว่าอย่าไปทำนะ อย่าไปทำมันมีบอสที่มันทำได้แต่อย่าไปทำ เราไปดูกันเลยนะครับสำหรับบอสตัวแรกที่ทำ no damage ได้ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ เป็นบอสตัวนี้นะครับ ซึ่งอาวุธที่เพื่อนๆจะต้องมีและพกไปนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องใช้อันนี้นะครับเพื่อนๆไปใช้ล่มโจมตีนะครับ แล้วก็เป็นพัดโจมตีนะครับ เสร็จแล้วก็ save build ไว้นะครับ เพื่อนๆ save build เก็บไว้ในช่อง Develop ของตัวเองนะครับจากนั้นก่อนที่เราจะกดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับ Switch Combination นะครับ เลือก build ล่มโจมตีและพัดโจมตีนะครับผมจากนั้นก็กด Challenge เข้าไปเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้กดเข้ามาเจอบอสนะครับผมเพื่อนๆหันไปทางซ้ายนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมมีต้นไม้อยู่3ต้นนะครับ เพื่อนๆเดินไปหลังต้นไม้ต้นที่3นะครับ หลังจากที่เราเดินมาใกล้ๆแล้วนะ เพื่อนๆใช้ skill ล่มเรียกบอสเข้ามานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหลบอยู่หลังต้นไม้นะครับ เปลี่ยนเป็นพัด damage ครับเพื่อนๆจากนั้นเพื่อนๆชาร์จตีได้เลยครับ ชาร์จตีไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆอันนี้ผมไม่ได้ทะลุออก map นะ ผมแค่เอาต้นไม้บังนะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เพื่อนๆคิดพิจารณาดูนะครับ ว่าอันนี้มันจะถือว่าเป็นบั๊กหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่แนะนำนะสมมุติว่าบอสไปทางนู้นเราก็หลบนะ เราก็หลบหน่อย พอหลบปุ๊บบอสมันไล่ skill เสร็จมันจะกลับมานะเพื่อนๆ เราก็ชาร์จตีไปเรื่อยๆต่อครับ ตีไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนบอสมันตายอะครับ อันนี้อย่าไปทำตามนะเพื่อนๆอย่าไปทำตามนะ เพราะอันนี้มันถือว่าเป็นวิธีบั๊กนะ อันเนี้ย เราเอาต้นไม้มาบังเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าบั๊กได้หรือเปล่านะอันนี้ก็คือมาบอกสำหรับตัวนี้นะครับ อย่าไปทำตามนะ เน้นย้ำอีกทีนะ อย่าไปทำตามนะเพื่อนๆ ต่อไปนะครับ ไปตัวอื่นนะ ตัวถัดไปนะครับ วิธีทำ No Damage Boss Mode Abyss ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเลื่อนลงมาครับ หานี่นะครับ Snake Doctor ครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ไป ใช้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องใช้นะ เพื่อนๆต้องใช้ล่ม damage นะ แล้วก็ใช้นี่นะครับ Thunderblade นะครับ Moblade นะ เพื่อนๆไปเซตใน Develop แล้วก็เซฟไว้นะ เสร็จแล้วพอเราเซฟไว้เรียบร้อยเรามาเลือกใช้เลยตรงนี้นะครับ เลือกใช้สิ่งที่เราต้องการนะ เซตที่เราต้องการตรงนี้นะเพื่อนๆพอเราเลือกเสร็จปุ๊บ เรากด Start Challenge ครับ เมื่อมาถึงนะครับ เพื่อนๆเห็นบอสนั่งอยู่ตรงนั้นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆกด skill 1นะ กด skill 1เพื่อกระแทกบอสให้ล้ม จากนั้นกระโดด 3 ทีแล้วก็บินนะ เพื่อนๆทำตามผมนะ ผมทำให้ดูนะ1 2 3 บินครับ กดล็อกบอสออกนะเพื่อนๆเห็นหัวมังกรไหม นี่นะครับ เพื่อนๆไปจนสุดตรงนี้นะ ไปอยู่จนสุดตรงนี้นะ อันนี้คือก็ยังอยู่ใน map อยู่นะแต่ใครจะมองว่า bug หรือไม่ bug อันนี้แล้วแต่พิจารณานะครับ แต่อย่าไปทำตามนะ เน้นย้ำอีกทีนึงนะว่าอย่าไปทำตาม จากนั้นก็ใช้ Moblade นะเพื่อนๆ กด skill ได้เลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเข้ามาชิดตรงนี้นะ เพื่อนๆหันหน้าเข้าไปตรงมุมนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็กด skill 1สลับกับ skill charge ได้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นเลือดบอสไหม กดไปเรื่อยๆนะครับ กด2 skill เนี่ยสลับกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆหันหน้าเข้ามาข้างในมุมนี้นะ อย่าหันออกไปนะ เพื่อนๆเห็นเลือดบอสไหมลดลงไปเรื่อยๆ อันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ จะเรียกว่า bug บอสไหมอันนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าตอนแรกผมก็รู้สึกว่ามันก็ถือว่า bug อยู่นะ เพราะว่าไอ้ skill Moblade เนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะมันควรจะแสดงผลต่อเมื่อเราอยู่ในระดับเดียวกันกับบอส แต่เนี่ยเรามาอยู่เหนือหรือว่าสูงกว่าบอสเนี่ย skill มันยังสามารถทำ damage บอสได้อยู่เนี่ย อันนี้ผมก็มองว่ามันก็ bug นะเพื่อนๆ อันนี้ผมก็เลยออกมาแจ้งเตือนเพื่อนๆนะว่าอย่าไปทำตามนะเนี่ยเห็นปะมันเลือดลดเลือดบอสอยู่เรื่อยๆเลย อันนี้ไม่แนะนำนะเพื่อนๆ กลัวจะโดนแบน เพื่อนๆก็ทำไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดอยู่ในมุมเนี้ยบอสมันไม่ขึ้นมาหรอก โอเคนะครับเพื่อนๆ อย่าทำตามนะ เน้นอีกทีนึงนะ อย่าทำตามนะ วิธีนี้โอกาส bug สูงนะ ไปแล้ว ผมไม่ทำแล้ว สำหรับบอสตัวถัดไปนะครับเพื่อนๆ อันนี้มันจะไปอยู่ในบอสหมวดไคเฟิงนะครับ ซึ่งหลายๆคนจะมองว่าอันเนี้ยมันยากมากเลยนะเพื่อนๆ บอสตัวนี้นะครับบอส Wolf Maiden ครับผมบอสหมาป่าที่เพื่อนๆบางคนยากมากๆ ซึ่งผมมองว่ามันยากจริง สำหรับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมการไปใช้นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆต้องใช้ร่ม damage แล้วก็ Moblade เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเพื่อนๆไปได้เลยครับสำหรับบอสหมาป่านะครับผมเก็บรายละเอียดมาฝากเพื่อนๆกันนะครับเพื่อนๆหยิบปากกาขึ้นมาจดก่อนนะครับเวลาเพื่อนๆเดินเข้าไปเจอบอสเนี่ยเพื่อนๆ dash ไปข้างหน้าหนึ่งทีแล้วรีบกดล็อกบอสนะครับจากนั้นกดใช้ skill กระโดดเตะนะครับในจังหวะที่ตัวบอสกำลังจะลอยขึ้นจากพื้นนะครับมันจะกระโดดตามบอสขึ้นไปบนต้นไม้นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ใช้ skill บินของล่มนะครับเพื่อทรงตัวอยู่บนท่อนไม้ท่อนนี้นะครับผม แล้วก็มายืนตรงจุดบริเวณนี้นะครับรอจังหวะที่บอสปล่อย skill แดงนะครับแล้วเรากดกระโดดแล้วก็ลอยตัวบินค้างไว้นะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวบอสก็จะตกลงไปด้านล่างเองครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดล็อกบอสออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นอาวุธโมเบตนะครับแล้วก็ใช้ skill 2 skill สลับกันไปได้เลยนะครับเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าเลือดบอสจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งวิธีเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะมันเป็นวิธีการใช้ bug นะครับเพื่อนๆอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะครับอันนี้มันเป็นวิธีการใช้ bug นะครับ พยายามยืนหันหน้าเข้าไปทางกำแพงเข้าไว้นะครับเพราะว่า skill เนี่ยเวลาเรากดใช้มันจะเดินออกไปด้านหน้านะครับมันจะทำให้เราสามารถตกลงไปจากกิ่งไม้กิ่งนี้ได้นะครับ วิธีนี้ใครจะทำก็ทำไปนะครับแต่ผมขอไม่ทำดีกว่าครับผมไปแล้วครับสำหรับในบอสถัดไปนะครับที่มันสามารถทำ no damage ได้ง่ายๆนะครับแต่ผมว่ามันก็คือวิธีการ bug นั่นแหละมันคือบอสที่อยู่ในโหมดของไคเฟิงนะครับเพื่อนๆคือบอส Twin Lion นะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำว่าอย่าไปทำตามเพราะมันมีโอกาสโดนแบนสูงนะครับเพื่อนๆอ่ะสำหรับวิธีที่มันจะทำเนี่ยมันทำยังไงเพื่อนๆเหมือนเดิมนะสิ่งที่เพื่อนๆต้องการนะเพื่อนๆต้องใช้ล่ม damage แล้วก็ใช้โมเบตนะครับผมอ่ะเริ่มมาครับ อันนี้อาจจะมีความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าเริ่มมาเนี่ยบอสมันจะโดดใส่เราเลยเราใช้ skill ห่านนะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวพอเริ่มมาปุ๊บผมจะกด skill ห่านก่อนนะเพื่อชะลอบอสนะครับเริ่มมา skill ห่านครับ เสร็จแล้วเราก็ปลดล็อกบอสนะเพื่อนๆวิ่งมาตรงกองตรงนี้นะกระโดดขึ้นมากองกระโดด3ชั้น1 2 3บิน มายืนบนผ้าตรงนี้นะเพื่อนๆยืนบนผ้าเสร็จแล้วใช่ปะ เราหยิบโมเบตขึ้นมาเพื่อนๆหยิบโมเบตมาเอาดูด เห็นไหมลด damage ไหมอ่ะกดไปสลับ skill 2 skill นี้ สำหรับบอสตัวนี้นะเพื่อนๆมัน มีอะไรเพิ่มเติมอยู่นิดนึงนะครับเพราะบอสตัวเนี้ยมันสามารถใช้ skill ดอกไม้ไฟได้นะครับเพื่อนๆที่มันจะทำ damage เป็นวงกว้างนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องสังเกตกลางจอนะเพราะถ้ากลางจอเนี่ยมันเขียนว่า firework อะไรสักอย่างเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆสังเกตบนหัวบอสก็ได้ถ้าบนหัวบอสเนี่ยมันจะมีรูปพลุดอกไม้ไฟบนหัว เพื่อนๆต้องเปลี่ยนมาเป็นร่ม damage นะจากนั้นกดกระโดด3ทีนะเพื่อนๆแล้วกดบินค้างไว้นะเพื่อนๆบินค้างไว้แบบเนี้ยพอบอสไล่ skill เสร็จปุ๊บเพื่อนๆก็ค่อยลงไปแล้วก็ไปตีบอสใหม่ แต่เพื่อนๆอย่าไปทำตามอันนี้ผมออกมาแจ้งเตือนว่าวิธีนี้มันคือ bug ผมก็ไม่เห็นด้วยนะสำหรับการใช้วิธีนี้นะครับเพื่อนๆ ออกมาแจ้งเตือนกลัวคนอื่นจะโดนแบนกลัวคนอื่นจะใช้วิธีนี้แล้วโดนแบนกัน อ่ะ เพื่อนๆรู้ไหมอ่ะเห็นไหมเนี่ยไปเรื่อยๆอ่ะนี่อันนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็น skill แบบนี้ไหมอันเนี้ยมันจะทำให้เรามันสามารถโดน damage ได้แค่ skill เดียว เวลาเพื่อนๆไม่อยากโดน damage อ่ะเพื่อนๆต้องคอยสังเกตเนาะคอยสังเกตบอสไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าบอสเมื่อกี้มันจะไล่ skill ดอกไม้ไฟเมื่อกี้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นร่ม damage นะกระโดด3ทีแล้วก็กดอย่างนี้กดบินค้างไว้ เท่านี้แหละเพื่อนๆมันก็จะไม่ได้โดน damage เลยแม้แต่ครั้งเดียวสำหรับบอสตัวนี้ ลองไปทำตามดูนะเพื่อนๆ เฮ้ยไม่ใช่ อย่าไปทำตามนะเพื่อนๆขอโทษครับขอโทษครับ อันนี้เป็นวิธี bug ที่มันไม่ถูก ไปดีกว่าใครจะทำก็ทำผมไม่ทำอ่ะ สำหรับในบอสถัดไปที่สามารถทำ no damage ได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ฝีมือตัวเองอยู่นิดนึงนะครับเพื่อนๆ มันจะอยู่ในหมวดของไคเฟิงนะครับ คือบอสเด๋าหลอดตัวนี้นะครับเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมไปนะครับเพื่อนๆ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมไปเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใช้นี่นะครับร่ม damage พัด damage นะครับ แล้วก็ skill mystic นะครับ เป็น skill ไม่ว่าจะเป็น skill ห่านก็ได้นะครับ หรือ skill หมัดมังกรนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะว่าเราจะใช้ skill mythic 2 skill เนี่ยตอนไหนเมื่อไหร่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมมาทำให้ดูนะว่าจุด bug มันเป็นยังไง แล้วก็ไม่ควรใช้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงจะโดนแบนนะ ผมก็เลยไม่ได้กดโหมดอะไรมากนะ เพื่อนๆเดินมาทางซ้ายนะเพื่อนๆไต่ไปเรื่อยๆนะทางซ้าย เพื่อนๆเห็นหัวหนูอันนี้ไหม โดดขึ้นไปบนหัวหนูเลยเพื่อนๆ อันนี้ยังอยู่ใน map อยู่นะเนี่ยผมว่าอันนี้ยังอยู่ใน map นะ ยังไม่ได้ทะลุ map นะ จากนั้นนะเพื่อนๆกด skill ล่มเรียกบอสมา พอบอสมันมาแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นพัด damage ชาร์จยิงเลยครับ รอมันเข้ามาใกล้ๆชาร์จยิงเลย เพื่อนๆรักษาระยะด้วยนะ มันอาจเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะโดนบอสโจมตีได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนตีไปเรื่อยๆอ่ะ รอครับรอเกจตรงนี้ให้มันเต็มก่อนแล้วค่อยๆชาร์จยิงไปเรื่อยๆแต่อันนี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรนะเพราะมันเป็นวิธี bug นะเพื่อนๆแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มองว่า bug ไหมอ่ะเพราะว่ามันก็ยังไม่ทะลุ map อ่ะแต่มันแค่ไปอยู่ในจุดที่บอสมันตีเราไม่ถึงอ่ะแล้วแต่คนจะคิดแล้วกันนะเพื่อนๆแต่มาทำให้ดูเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็อย่าไปทำตามนะเพื่อนๆ กลัวโดนแบน เพื่อนๆก็ตีไปตีไปเรื่อยๆจนพออันเนี้ยมันอย่างน้อยมันช่วย phase แรกให้เพื่อนๆพอ phase 2มาเนี่ยพอ phase 2อ่ะมันจะเป็นบอสหนูใช่ไหมเพื่อน มันจะ เขาเรียกอะไรอ่ะหนูมันจะออกมา3ตัวเพื่อนๆอันเนี้ยเพื่อนๆต้องใช้ความสามารถตัวเองเลยนะว่าจะทำยังไงให้ไม่โดน damage แต่ว่ามันก็ช่วย ให้ง่ายในระดับหนึ่งแล้วกันอะโอเคนะเพื่อนๆสำหรับบอสตัวนี้ เมื่อเราตีบอสจนบอสหมดหลอดแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ phase ที่2ครับจะเจอหนู 3 ตัวนะเพื่อนๆเพื่อนๆรีบกด skill หมัดมังกรนะ อย่างน้อยถ้ามันยืนกระจุกกัน 3 ตัวเนี่ยมันโดน skill หมัดมังกรทีเดียวเนี่ยมันก็โดน damage มังกรแล้วก็ขี้แตกได้เลยนะเพื่อนๆ จากนั้นเมื่อหนูทั้ง 3 ตัวเนี่ยมุดดินนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็แค่เดินออกมาไกลๆนะครับรอจังหวะที่หนูมันกระโดดขึ้นมาจากดินนะครับแล้วเพื่อนๆก็หยิบธนูไฟขึ้นมานะครับใช้ slow นะครับแล้วก็ยิงมันทีละตัวนะครับแค่นั้นทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนมันหมด phase นะครับแล้วเราก็ใช้แค่ล่ม damage เนี่ยบินยิงมันให้ตายก็จบแล้วครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆฉายา No Damage สำหรับบอส เดาหลอดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็ขอมาแจ้งเพื่อนๆแค่นี้นะครับว่า bug ที่วันนี้ผมให้ดูอย่าไปทำตามนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีโอกาสโดนแบนสูงอันนี้ผมมองว่ามัน bug จริงๆนะเพื่อนๆซึ่งจริงๆแล้วมันมีแทบทุกบอสเลยในการทำได้อะแต่ผมขอแค่สรุปมาง่ายๆแค่นี้เอาเท่านี้ก่อน ถ้าเกิดใครอยากรู้อีกเนี่ยผมว่าเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะแค่นี้ผมว่ามันก็มีดราม่ากันมากมายอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้ถูกนะเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ถูกนะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมกำลังจะ 500 Subscribe แล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมออกมาแจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนนะว่าอย่าไปทำตามนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นคำเตือนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ